สวัสดีครับขอต้อนรับสู่พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าพ่อ PR คนดังครับ ดร.ดนัย จันทร์เจ้าฉายประธานมูลนิธิธรรมดีครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
เราย้อนกลับมาพูดคุยเรื่องของเส้นทางชีวิตของพี่ดนัยกันนะครับหลายๆครั้งที่ผมได้คุยกับพี่ดนัยเนี่ยมันก็ได้ข้อคิดมากมาย แต่ว่าผมพี่ดนัยเองเนี่ยเราพูดถึงเรื่องชีวิตของพี่ดนัยเลยคือว่าเป็นลูกหลานย่าโมแหละ จากโคราชมาสู่กรุงเทพยังไงครับ
อืม โอ้ ความจำดีเนาะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยเกิดอยู่ที่เขื่อนลำตะคองสมัยก่อนยังไม่เป็นเขื่อน
เดี๋ยวนี้มอเตอร์เวย์แล้วนะ
นะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นอะไรฮะกรมทหาร
ครับ ครับ
นะครับก็ไปเกิดอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เกิดแบบเหมือนสมัยโบราณนะก็คือหมอตำแยมันไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาล
ครับ อ๋อเหรอครับ
เกิดที่บ้านของคุณตาคุณยาย
ครับ
นะก็เกิดที่นั่นแหละฮะแล้วก็โชคดีว่าวันที่เกิดอ่ะก็เกิดวันที่5ธันวาด้วยเป็นวันดีใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยได้อยู่ที่นั่นเลยนะ
อืม
<laughs> ก็คือว่าอยู่กรุงเทพตลอด
อ่า
แค่เกิดที่เขื่อนลำตะคองที่อำเภอปากช่องครับ
เริ่ม ครับ แล้วก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ใช่ครับ
เริ่มที่ไหนครับ
โอ้เรียนตั้งแต่โรงเรียนสหพาณิชย์ที่บางรักเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็เป็นเครือโรงเรียนอัสสัมชัญ
ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับป .1 ถึงป .4 ป .5 เรียนโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาที่บางซื่อจากบางรักไปบางซื่อ
ครับ อ่า
นะครับป .6 ก็ไปเรียนโรงเรียน วัดบางขัน
ครับ
ที่ปทุมธานีป
ครับ
.6 นะฮะม .1 ถึงม .5 เข้าหอวังเข้าหอวังใช่ไหมครับ
หอวัง แต่จุดหนึ่งที่ข้อคิดของพี่นายเองเนี่ยบอกว่าสมัยเด็กๆคุณแม่เนี่ยจะให้นั่งรถเมล์
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นพี่สาวก็จะ
ดูแล
ดูแลอย่างดี
ดีดูแลคนละอย่าง
ทำไมถึงปล่อยให้เรานั่งรถเมล์เพราะว่าเคยถามคุณแม่ไหมครับ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเราน่าจะต้อง เราน่าจะดูแลตัวเองได้มั้งครับเป็นลูกผู้ชาย
อ่าครับ ครับ
ใช่ไหมฮะจะกลับบ้านกี่ทุ่มนะ <laughs> ก็คุณพ่อคุณแม่รับได้นะ <laughs> บางทีคือเรียกว่าหลับเลยหลับเลยหลับเลยป้าย
ครับ
ไปนั่งจนสุดทาง
อ่าครับ
ยังจำได้เลย จนกระทั่งกระเป๋ารถเมล์ต้องนั่งรถ <laughs> จากอู่มาส่งเพราะยังเด็กมากฮะปสองปสามอ่ะคิดดูซิทำไมปล่อยลูกขนาดนี้นะ
ครับ อืม
ก็ไม่เข้าใจแต่ว่าโตมาก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
อืม
ว่าให้เราเนี่ยรู้จักพึ่งพาตัวเอง
ครับ
และจำได้เลยว่ามันหิวข้าวครับ <laughs> ถึงบ้านก็โอ้รู้สึกหิวข้าวมากเลยกระเป๋าแล้วก็อาจจะแบบว่าเอาทุกวิชานะฮะไปเรียนหมดเลยไม่ค่อยได้จัดกระเป๋าอ่ะกระเป๋าก็เลยหนักมากครับ
อืม อืม หลังจากนั้นมาอยู่หอวังเนี่ยแหละ เป็นช่วงได้ทุนป่ะครับ
ได้ทุน AFS ครับไปเรียนที่อเมริกาครับ
อ่า ครับ ตอนนั้นเรายังทำไมถึงได้ทุน พี่ในตั้งใจยังไงตอนนั้นครับ
ก็หนึ่งเป็นคนชอบเรียนภาษาอังกฤษ
อ่าครับครับ
หนึ่ง ชอบเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็สองเนี่ยตอนเด็กๆเราก็เหมือนกับเด็กทุกคนนะครับเมื่อ30กว่าปีก่อนเนี่ยอยากจะได้มีโอกาสไปเมืองนอกใช่ไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกับที่เราคิดไหม
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วข้อที่3ก็คือว่าหอวังก็ยังไม่เคยมี เด็กนักเรียนคนไหนที่ได้ทุน AFS เนี่ย
ครับ
เราก็แบบเหมือนกับว่าตอนเด็กๆก็แบบอยากจะสร้างสถิติให้กับตัวเองให้กับโรงเรียนฮะ ก็ไปสอบครับแต่ว่าโดนเพื่อนแบบแกล้งแบบเต็มที่เลยนะฮะเพื่อนก็แบบมอมมอมมอมทุกอย่าง <laughs> คือแบบไม่มีสติแล้วคือเรียกว่าไม่ให้เข้าห้องสอบได้อ่ะ
ครับ
อืม
อืมแต่พอได้ทุนแล้ว
ก็ไปครับ
ตรง
ไปเลยฮะเพื่อนก็ไปส่งด้วยความอาลัยอาวรณ์กัน
ประสบการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับพอไปเรียนแล้วได้ทุนไปืเรียน
ค อต้องบอกว่ามันเป็นปีที่มันเปลี่ยนชีวิตของเราเพราะว่ามันพลิกความคิดอะไรหลายอย่างของเราให้เรารู้ว่าการที่เราจะหนึ่ง
ครับ
stereotype เนี่ย
อืม
การที่เราจะตีตราคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับอย่างเช่นว่าก่อนเราไปเรามีความวิตกกังวลพอสมควร
ครับ
เพราะว่าครอบครัวที่เขาจัด matching ให้เรานะฮะเป็นครอบครัวชาวยิวอเมริกัน
อืม
พอเราได้ยินคำว่ายิวปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเกิดความกลัวขึ้นมาเลยว่าชีวิตหนึ่งปีของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
เขาจะรับกับ ชาวเอเชียได้ไหมอย่างเงี้ย
แล้วความเป็นยิวก็คือยิวก็คือยิว
ครับ ฮะ
หมายถึงว่าเขาต้องขี้เหนียวแน่นอนประหยัดแน่นอนคืออะไรอย่างเงี้ยชีวิตเราจะยังไงโอ้โหปรากฏว่ามันตรงกันข้ามเลยกับความคิดที่เราเคยคิด
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราทลายกรอบความคิดของเราลงไปว่าเราอย่าไป stereotype คืออย่าไปตีตราว่าการไปอยู่กับคนยิวแล้วมันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมันคนละโลกคนละเรื่องกันเลย
ครับ อืม
นะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะ dad กับ mom ก็ยังสอนสิ่งที่มันมีคุณค่ากับชีวิตของเรา
ครับ
นะครับอย่างเช่นคำสอนที่ท่านสอนบอกว่า there's no such thing as a free lunch
อืม
นะก็คือว่าอาหารกลางวันฟรีนะไม่มีหรอก คือเราอยากได้อะไรเราต้องได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับอย่างเช่นเราเป็นเด็กเด็กคนไทยเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็ให้เงินให้เบี้ยเลี้ยงเราแต่ว่าไปอยู่อเมริกาเนี่ยเขารวยมากเลยแต่เขาไม่ได้ให้เงินเราเฉยๆนะฮะ
ครับ ครับ อืม
คือเราต้องทำงานบ้านจะต้องช่วยเลี้ยงหมาเก็บขี้หมาหรือว่าไถ อะไรฮะไถหญ้า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เงินที่เราได้มาแต่ละดอลแต่ละเหรียญเนี่ยมันมีคุณค่ากับตัวเราอันนี้มันเป็นหลักความคิดของเขาแล้วเรารู้สึกโอ้มันคือยิ่งใหญ่นะอะไรที่มันไม่ได้ฟรีเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่
คุณค่าอืม ครับ
แต่พอเราได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยมันมีค่ามากเพราะฉะนั้นตอนสมัยที่ไปเรียนนะฮะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเด็กนักเรียน AFS ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วเขาห้ามทำงานแต่ว่าสมัยนู้น30กว่าปีก่อนยังทำได้โอ้โหทำงานอุตลุดเลยนะฮะไปทำงานโอ้
อ๋อ ครับ
เลิกเรียนปั๊บคือกิจกรรมเต็มไปหมดเลยนะฮะทั้งกีฬาคือเขาอัดเต็มที่เลย
ครับ อืม
คือคนเรามันต้องมีหลายมุมไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวมีกีฬามีสันทนาการไปเล่นละครบรอดเวย์
ครับ
ร้องเพลงก็ไม่เก่งนะฮะเสียงก็ไม่ดีแต่ก็ถูกดัน
ครับ
มัมนี่ก็ดันเข้าไปอยู่ในละครบรอดเวย์จนได้นะฮะแล้วก็ยัง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ยังทำงานด้วยนะครับทำงาน
อืม
KFC ทำงานเป็นบริกรเป็น waiter นะครับเก็บเงินมันรู้สึกว่ามันมีค่ากับเรากลับมาเมืองไทยมาทำงานเลย
อืม อืม
นะม.6 ปั๊บขอยืมรถคุณแม่ทำงานเป็นเซลล์ขายหม้อเลยครับ
โอ้โห
ขายข้าวมันไก่
ครับ
รู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆกับชีวิตของเราครับ
และแล้วชีวิตของพี่ดนัยก็มีจุดเปลี่ยนในเรื่องของการล้มละลายตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ทำไมจำได้ครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็ตอนนั้นน่ะตอนเข้า ABAC ปี1ปี 2ใช่ครับประมาณสักปีหนึ่งเข้า
ก็ช่วงจบม.6 พอดี ครับ
ABAC สักปีหนึ่งก็ปรากฏว่าที่บ้านก็ประสบปัญหา
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไว้ใจ
ครับ
partner คือคนที่มาร่วมทำงานร่วมทุนด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นข้อคิดของเรานะครับว่าเราทำอะไรเนี่ยนะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
ร่วมทุนด้วย ครับ อืม ครับ
ก็เห็นชัดเจนว่าความไว้วางใจกับคนอื่นเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ปิดความเสี่ยงให้ตัวเองเนี่ย
ครับ
มันมีผลกระทบอย่างแรงมากเลยคือทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าเนี่ยพี่ไว้ใจคุณหนุ่มก็ตาม
ครับ อ่า
แต่ถ้ามาทำอะไรด้วยกันปั๊บเนี่ยต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะต้องเซ็นกันไว้ไม่ใช่ว่าวันนี้คุยกันอย่างนี้ผู้คนเรามันเปลี่ยนใจได้นะ
อืม สัญญาปากเปล่ามัน
คุณหนุ่มหน้าตาอย่างเงี้ย
ไม่มีจริงนะพี่
<laughs> วันรุ่งขึ้นอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
อ่า ครับครับ
คือเราทำอะไรเพื่อความคือเราอย่าไปทะเลาะกันในอนาคตอ่ะ
ครับ
เราตกลงกันเดี๋ยวนี้ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรสำคัญที่สุดอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
บทเรียนที่เราได้ปรากฏว่าบ้านที่เคยมีก็ไม่มีบ้าน
อืม
รถที่เคยมีขับไปABAC ก็ไม่มีคือไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเลย
เอาแล้วตอนนั้นพี่นาย ยอมรับความเป็นจริงตอนนั้นยังไงฮะ
<laughs> มันคือพี่เป็นคนที่แบบว่ามีความซาดิสอยู่ในจิตเล็กน้อย
อืม
<laughs> รู้สึกมันสนุกดี
อ่าอ่า
รู้สึกว่าเอ้ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีเงินกินข้าวเลยเนี่ยคุณหนุ่มมันสนุกดีนะ
ครับ
จะกินต้มมาม่าสักซองหนึ่งนะ ไม่มีเงินนะ
จริงเหรอครับ
ไม่มีเงินแม้กระทั่งมาม่าแม้กระทั่ง
อ๋อครับ
จะซื้อขนมปังขาไก่กินกับน้ำให้มันอิ่มไปแต่ละวันแต่ละวันโอ้รู้สึกมันมีความสุขนะได้ขึ้นรถเมล์โอ้มันมีความสุขดีลมมาปะทะหน้าเวลาที่เราอยู่บนรถเมล์แล้วก็มีความขึ้นมีความโหนแล้วก็อัด
อืม เพราะนี่เราชำนาญแต่เด็กแล้ว
อะไรนะ
รถเมล์เราชำนาญแต่เด็กแล้ว
ก็เพิ่งขึ้นไง
อ่า
ตอนที่พอไม่มีรถ
ครับ
ตอนปีหนึ่งเนี่ยยังมีรถขับไป ABAC พอที่บ้านล้มละลายก็ทุกอย่างหายหมดไม่มีบ้าน
<laughs> ครับ
ไม่มีรถแล้วก็ไม่มีเงิน
ครับ
คือไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะแล้วมันทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ มันมีความสุขนะ
อืม
ในความทุกข์ที่มันเผชิญนะฮะ
ครับ
ความทุกข์คืออะไรความทุกข์คือไม่มีบ้านอยู่
ครับ
ก็ต้องไปขอเช่าบ้านเพื่อนแต่ว่าขอราคาพิเศษนะถูกที่สุดที่เพื่อนจะให้ได้เพื่อนก็เช่าเป็นตึกแถวนะครับเราก็ไปขอเช่าเขาเรียกว่า
อืม
sublease เช่าต่อกับเขาอีกนะฮะไม่ได้เป็นห้องเพราะเราไม่มีเงินจ่ายค่าห้องก็ไปอยู่ห้องใต้บันไดเคยเห็นไหมห้องใต้บันไดของตึกแถวเนี่ยมันก็จะมีบันไดขึ้นชั้น2 แล้วมันจะมีห้องน้ำเราก็จะไปอยู่เป็นซอกเล็กๆอยู่หน้าห้องน้ำก็กั้นฉากเอาไว้
อืม ครับ
แล้วก็มีกล่องอะไรก็เอามาใส่ เสื้อผ้า
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคุณหนุ่มปรากฏว่าเพื่อนร้องไห้หมดเลยพ่อแม่เพื่อนร้องไห้สงสารตัวเรา แต่
อ๋อ
ตัวเราไม่ร้องไห้เรารู้สึกมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจออา
ในการที่จะได้เดินเข้าโรงรับจำนำเอ้ยโรงรับจำนำมันเป็นอย่างนี้นะแล้วอันนี้จำนำได้
<laughs> ครับ อา
อันนี้จำนำไม่ได้และได้ราคาเท่าไหร่จำนำหมดทุกอย่าง
ครับ
<laughs> ที่มีสร้อยทองหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งหม้อที่เราขายด้วยลีน่าแวร์ก็เอาไปจำนำด้วยอย่างเงี้ย มีความสุขดี
อืม ระหว่างที่เนี่ย ต้องปรับชีวิตต้องปรับตัวเนี่ยครับแล้วอะไรเป็นแรงผลักดันให้พี่ดนัยแบบโอ้โฮเรียนจนจบแล้วก็ได้ เกียรตินิยมด้วย
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
มันทำให้เราได้เห็นความทุกข์
อืม
นะฮะความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะครับในจิตของเราแต่จริงๆแล้วความทุกข์ที่มันใหญ่กว่าตัวเนี้ยมันคือความทุกข์ที่เห็น คุณพ่อคุณแม่
อืม
มีความทุกข์อันนั้นนะตอนนั้นรู้สึกโอ้โหเห็นคุณแม่ร้องไห้แหละ
ครับ
คุณแม่ร้องไห้ว่าแบบว่าเราไม่เคยเผชิญกับเหตุการณ์แบบเนี้ยมันคือความทุกข์ตรงนั้นแหละมันก็เลยเป็นแรงที่มันผลักให้เราว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงที่ว่าจะต้องเรียนจบให้เร็วกว่าคนอื่นแล้วต้องทำงานตอนนั้นพี่ก็ทำงานไปด้วยเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็ทำ
ระหว่างเรียนเนี่ยนะครับอืมครับ
งานเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินให้เราแล้วครับตอนนั้นเรามันมีทางสองสายที่เราจะไป
ครับ ครับ
คือหนึ่งเราทำงาน full time เลยไหมคือต้องออกจากเรียนแล้วเพราะว่าจริงๆมันไม่มีเงินเรียนแล้วหรือว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะฮะแต่ว่าพี่เลือกเส้นทางที่สอง
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็คือทำงานไปด้วย full time
อืม
แล้วก็เรียนแบบ full time ด้วยคือโรงเรียนภาคค่ำแล้วก็เสาร์อาทิตย์แบบเต็ม speed เลยแล้วต้องเร่งให้จบเร็วกว่าคนอื่นเพราะว่าเราไม่มีเวลาเหมือนเพื่อนที่แบบจะเรียนจบเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยถือว่าการทำงานของเรามีความสำคัญกับครอบครัวเราเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ไอ้ความทุกข์ตรงนี้นะครับมันเป็นแรงที่ทำให้เราขับเคลื่อนตัวเราให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
อืม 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 หลังจากเรียนจบ ชีวิตยังไงต่อครับ ได้เกียรตินิยมด้วย
ก็โชคดีว่าเราก็ทำได้ตามเป้าหมาย
ครับ
จบ 3 ปีครึ่งนะซึ่งปกติเอแบบไม่ได้จบ
ครับ
3 ปีครึ่ง จะจบจริงๆ
<laughs>
4 ครึ่ง 4 4 ครึ่ง
ครับ
เราก็บอกว่าต้องจบให้เร็วกว่าเพื่อน เพื่อเราจะได้ทำงาน แต่จริงๆมันมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งมันเป็น hidden agenda นะ แต่ที่คุยกันได้เพราะว่านั้นเป็นความคิดสมัยเด็กก็คือว่าอยากจะมีความเท่อะ
ครับ อืม
กลับมาเป็นครูสอนเพื่อน เพราะเพื่อนยังไม่จบ
อ๋อ
แล้วทำไงให้เราได้จบก่อนแล้วมาเป็นครูในการเป็นครูที่ ABAC เนี่ยต้องมีประสบการณ์ 2 ปีนะ
<laughs> 2 ปี
ไม่ใช่ว่าจบแล้วสอนได้เลย แต่โชคดีว่าเรามีประสบการณ์แล้วทำงานไปด้วย
เราทำงานด้วยอ่าครับ
เราก็มีคุณสมบัติพอ มันก็มีความรู้สึกแบบเด็กๆ เอ้ยเรามีความเท่นะ เพื่อนยังเรียนอยู่ในห้องเลย แล้วเรามาสอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แล้วหลังจากนั้นก็มีบริษัทก็มาติดต่อ American Express มา Thomas Cook Travelers Check มาติดต่อก็เปิดว่าเราจบด้วยเกียรตินิยมเหรียญทองในรอบ
อืม
17 ปีด้วยนะฮะของ ABAC ด้วยเนี่ย มันก็เลยเรียกว่ามันมีความ เป็นที่ต้องการ
ครับ
ของบริษัทที่จะว่าจ้างงาน เราก็อยู่ในสถานภาพที่เราเลือกงานได้
อืม
ในสมัยนั้นครับ
อืมแล้วก็มาสู่วงการ PR ยังไงครับ
วงการ PR ต้องบอกว่าไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลย
ครับ
ว่าเราจบมาแล้วเพราะเราจบสาย Marketing
ครับ
ว่าเราจะมาทำแค่ 1 ใน 4 P
อืม
Product Place Price Promotion Promotion คือ
<laughs>
PR
ครับ
ว่าเราทำแค่ 1 ใน 1 ใน 4 ไม่ทำเราต้องทำทั้งหมดสิ
ทั้งหมด
ใช่ไหมฮะก็แต่ว่าเผอิญตอนนั้นต้องขอบคุณ American Express นะฮะที่แบบ
อ่า
คือพอ GM เนี่ยซึ่งเป็นชาวกรีกนะฮะเห็นใบสมัคร ทีนี้การสมัครของเราเราก็ไม่ได้สมัคร ไม่ได้เขียนใบสมัครเหมือนคนอื่น ใช่ไหมครับ เราก็เขียนแบบให้มันมีความแตกต่าง ตั้งแต่กระดาษที่ใช้สมัยนู้นก็ลงทุนพอสมควร เป็นกระดาษ Conqueror มีกลิ่นบางอย่าง แล้วก็ใช้แบบสมัยนั้นไม่มี laser print นะ
ครับ
ก็เป็นเครื่องพิมพ์มันปรินเตอร์มันจะเป็น dot นะฮะมันจะเป็นจุดๆๆอ่ะ
ครับ อืม
เราก็ลงทุนมากเราต้องใช้ laser printer คือทุกอย่างคือแบบวางแผนไว้แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดไอ้จดหมายฉบับนี้มันหล่นลงมา แล้วเผอิญผู้จัดการ ฝ่าย HR เนี่ยตาบอด ก็ต้องได้กลิ่นแน่ๆ <laughs> เราต้องสัมผัสได้ว่ามันมีความแตกต่างตั้งแต่คืออายตนะทั้ง
ครับ
6 จะต้องกระทบกับเขาได้ ซึ่งมันได้ผลนะคุณหนุ่ม ชีวิตนี้เขียนจดหมายสมัครงานฉบับเดียว
แบบเดียวอ๋อ
แต่ฉบับเดียวเนี่ยฮะทำให้เงินเดือนขึ้นเท่าตัวภายใน 1 สัปดาห์
อืม
เพราะว่าพอ GM จะลงนามแต่งตั้งปุ๊บ GM ก็พลิกมาดูจดหมายสมัครงาน แล้วก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาละ ต้อง interview ใหม่หมดเลย
อืมอ๋อ
เปิดให้ทุกทุกทุกตอนนี้ AMEX ทุกแผนก
ครับ
6 แผนก จะต้องมาแย่งตัวคนนี้นะ
อืม
<laughs> เราก็มานั่งเลือกอีกเราจะอยู่แผนกไหนแต่รู้สึกว่าแผนกที่มันจะได้คล้ายๆว่า
อ่า
up level ครับ คือก้าวกระโดดอย่างเร็วที่สุดณ
อืม
จุดนั้นเนี่ยภายในสัปดาห์เดียวคือแผนกประชาสัมพันธ์
อืม
เงินเดือนเพิ่ม1เท่า ตำแหน่งเป็น Executive เข้าไปเป็น Officer Officer คือระดับเจ้าหน้าที่แต่บรรจุภายใน
ครับ
1 สัปดาห์เป็น Executive เลย
อืม
เราก็โอยเอาไว้ก่อน เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อ PR offer ขนาดนี้เราปฏิเสธไม่ได้
ครับ
<laughs> นะเราก็เลยเข้าไปในสายของงานประชาสัมพันธ์
อืม
ซึ่งไม่มีความรู้ใด ๆ ว่างาน PR ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่เข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนรู้จาก American Express ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณนายนะนายก็วันนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือพี่หมูพรณีปราโมท
อืม
นะฮะก็ยังอยู่แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าให้แนวคิดอะไรหลาย ๆ อย่างกับเรา แล้วเราก็เนี่ยก็ค่อย ๆ แบบเรียนรู้มาเรื่อย ๆ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อืมจากนั้นก็สู่ บุกงาน PR เต็มตัวละออกจาก American Express
ใช่
ครับ
และไม่เคยเปลี่ยนสายงาน
อ่า
ก็คือว่าแม้กระทั่งว่าใน American Express เอง มีเปิดตำแหน่งงาน
ครับ
สายการตลาด ปรากฏว่าพอเราเริ่มรู้จักงาน PR แล้วเนี่ย มันเกิดความรู้สึกรักในสายงานตรงนี้นะครับ ไม่กระโดดไปแผนกอื่นแล้ว เราก็คิดว่าเราอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแหละ
ครับ อืม
จนกระทั่ง MDK สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องการผู้บริหารก็มา
MBK ฮะ
recruit เราดึงเราออกจาก Amex นะฮะ ซึ่งเรียกว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ
อืม
เพราะว่า Amex สมัยนั้นเนี่ยพนักงาน 700 คน
ครับ
มาอยู่องค์กรประมาณ 10 คน จาก 700 มาอยู่ 10 คนเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็น big jump อ่ะ
ครับ
จากองค์กรใหญ่เข้ามาสู่องค์กรเล็กใช่ไหมครับ แต่ว่าตำแหน่งงานของเราก้าวกระโดดขึ้นมาอีก ก็เป็นระดับ
อืม
Senior Executive เป็นผู้อำนวยการเลย
อ่าครับ
นะครับ ก็เป็นแค่ว่ามีคนเป็นคนที่แบบกุมบังเหียนงานที่สำคัญมากขึ้นในองค์กรเล็กนะก็เลยก้าวเข้ามาครับ
อืมแล้วก็มาสู่ธุรกิจของตัวเองแหละ
ใช่ใช่ก็เลยมาเปิดของตัวเองก็คือบริษัท
นะฮะ เป็น
DC
DC
Consultant จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ อืมแล้วก็ยังมาแตกเป็นมูลนิธิอีกทำอะไรบ้างครับในส่วนของมูลนิธิ
ใช่ครับ คือจริงๆ สายงานเราตอนนี้ก็คือ 1 มีบริษัท PR DC Consultant นะครับ 2 ก็คือมี
ครับ ครับ
DMG
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ทำทัวร์ทำดีทัวร์
อ่า ครับ
ก็พาคนไปไหว้พระไปทำบุญ
อืม
ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะฮะแต่งานหลักที่คนจะเห็นบ่อยมากก็น่าจะเป็นมูลนิธิทำดี
อ่า
นะครับก็คือเราตั้งคำขวัญเอาไว้ว่าเป็นประทีปแห่งความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ อืม
เพื่อนมนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ ก็หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีความสุข เราไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราก็ก้าวเข้าไปทำ
อืม
นะครับก็เป็นงานที่ทำมาตั้งแต่ปี
ครับ
2554 ก็คือมูลนิธิทำดีครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะคุยตอนต่อไปละแต่ว่าข้อคิดที่ อยากให้พี่ดนัยให้ข้อคิดกับคนรุ่นใหม่ๆ กว่าจะก้าวมาความสู่ความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง มีหลักอะไรบ้างครับ
คือต้องบอกว่าความอดทน
ครับ
นะครับความอดทนนะครับหรือว่าการที่เราต้องสั่งสมเนี่ยขันติบารมี
อืม
นะและวิริยะบารมีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าแน่นอนนะโลกปัจจุบันเนี่ยความอดทนมันน้อย
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราดูหน้าจอแล้ว8วิไม่โหลดปุ๊บเราก็ปัดไถไปที่อื่นเนี่ย
อ่า
ก็คือความอดทนน้อยสมาธิสั้นก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนยุคก็ตาม
ครับ
นะครับเรามี AI เข้ามาเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแต่เชื่อว่าหัวใจสำคัญของความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นน้องๆรุ่นลูกหลานเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใส่ความอดทน
ครับ
ลงไปให้มากขึ้นนะฮะมีสมาธิจดจ่อ
ครับ
และได้เก็บในรายละเอียดของความสุนทรี ความสวยงามของสิ่งต่างๆที่เราจะได้เดินผ่านนะการที่เราจะเดินผ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี มันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราอย่างมากเลยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่ความสุขความสำเร็จอย่างเดียวแต่จะบอกว่าสิ่งที่สามารถจะเป็น ครูสอนเราได้ดีกว่าเนี่ยนั้นมันคือความทุกข์นะ ความทุกข์เนี่ยเป็นครูที่ต้องขอบคุณเขาถ้าเมื่อใดก็ตามในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นน่ะอย่าไปปฏิเสธ
อืม ครับ
อย่าไปผลักไส
อืม
แต่ให้มองว่ามันคือโอกาส สำคัญของเราในการที่เราจะได้เรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตอย่างเช่นที่ได้เคยเกิดมาก่อนนะฮะ
ครับ
ว่าไม่เคยคิดเลยว่าอายุ 17-18 เนี่ยจะไม่มีบ้านอยู่
อืม
จะไม่มีเงินที่จะซื้อมาม่า
ครับ
กินอ่ะมันก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีอย่างนั้นแต่พอเรามองกลับไปโอ้มันคือขอบคุณจริงๆนะไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
กับไอ้การที่ท้องมันร้องอ่ะ
มันเป็นบทเรียนเลยนะบทเรียนให้เราแก้ปัญหาชีวิตเลยอะนะครับครับ
ความหิวอะความหิวแล้วไม่เคยว่าเกิดมาไม่เคยว่าท้องร้องจอกจอกอะโอ้มันร้องแล้ว มันเป็นอย่างนี้เองเนาะมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมไหนๆคุยกับเจ้าพ่อ PR แล้ว ไม่พูดไม่ถามไม่ได้เลยปัจจุบันการ PR เนี่ยมันก็ต้องแตกต่างกันแล้วจากอดีตใช่ไหมครับเพราะโลกของโซเชียลเข้ามา ในมุมมองของเจ้าพ่อ PR เป็นไงครับ จะต้องฝ่าฟันกับสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือต้องบอกว่ามันอยู่ในยุคที่เราแบบปรับตัวไม่ทันจริงๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าวันนี้วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ เปลี่ยนไปหมดเลยแม้กระทั่งองค์กรสื่อก็เปลี่ยนไปหมดการบริโภคสื่อก็เปลี่ยนไปด้วยครับ
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นยุคที่ไม่ใช่แค่วงการประชาสัมพันธ์เท่านั้นที่ต้องปรับตัวต้องบอกว่ามันกระทบกับทุกวงการทุกสาขาอาชีพเลย
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าใครไม่ปรับตัวเองไม่เปลี่ยนตัวเองอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตมันดีและมันประสบความสำเร็จครับวันนี้มันไม่มีแล้ววันนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราต้อง relearn ต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วแล้วต้องเรียนใหม่หมดเลยวันนี้ไม่เคยคิดว่าเราต้องมานั่งทำคลิป
อืม
เอง
ครับ
<laughs> แล้วต้องสื่อสารอะไรด้วยตัวเองไม่เคยคิดเลยฮะแต่วันนี้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่สามารถจะสื่อสารอะไรกับใครได้แล้วครับ
อ่า อืม มันก็เป็นบทเรียนให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
อยากจุดหนึ่งที่เห็นพี่ดนัยเติบโตมาทุกวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง ก่อนที่คุณพ่อยังไม่เสียฮะ เพราะว่าตั้งแต่แบบบ้านล้มละลาย แล้วก็ชีวิต โอ้โหเดินมาด้วยตัวเองล่ะจนมาวันนี้ คุณแม่ พูดกับพี่ดนัยว่ายังไงบ้างครับ
คือคุณแม่เนี่ย กับคุณพ่อด้วยสมัยที่มีชีวิตเนี่ย
เพราะว่าให้กำลังใจเยอะมากผมเห็นนะ
คือจริงๆนะคงไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูด
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาแอบไปคุยกันที่ฮ่องกง <laughs> คุยถึงลูกบอกว่าเขาภูมิใจ
ครับ
เขามีความภูมิใจในตัวลูกที่ว่าพอเริ่มทำงานได้ปั๊บอ่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำนะครับก็คือว่าขอให้คุณพ่อคุณแม่หยุดทำงานเลย บอกว่าเราจะเริ่มดูแลเขาแล้วตั้งแต่เริ่มทำงานได้เลยนะครับตั้งแต่จบ ABAC 3 ปีครึ่งปั๊บเนี่ยก็บอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหนื่อยมาแล้วทั้งชีวิตแล้วนะครับกับการเปิดร้านอาหารทำอะไรต่างๆแล้วงานอย่างนั้นเป็นงานที่ค่อนข้างหนักพอสมควรมันมีรายละเอียดที่ต้องดูแลไม่ใช่แค่ลูกค้าต้องดูแลแม้กระทั่งลูกน้องด้วย
ครับ ครับ
นะคนต่างๆก็เชื่อนะครับว่า คุณพ่อคุณแม่มีความภูมิใจ
อืม
ในความเป็นตัวเรานะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในสมัยนู้นแต่ว่าวันนี้เข้าใจแน่นอนอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่ จะขัดใจคุณแม่จะขัดใจอยู่มากๆเลยคือการตัดต้นไม้
ครับ อ่า
เล็มกิ่งต้นไม้ที่บ้านซึ่งวันนี้โลกเดือดเนี่ยคุณแม่เข้าใจที่สุดแล้วว่าอย่าไปเล็มนะต้นไม้เพราะว่าบ้านเราโชคดีนะต้นไม้รอบบ้านคุณหนุ่มเคยไป
อ่าใช่ครับ
วันนี้บ้านอื่นน่ะร้อนแบบ50องศา
อ่า
บ้านเราก็ยังโชคดีมีต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้คุมหมดเลย
คุมไว้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> อ่า
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีความภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวเราในวันนี้ครับ
ครับสุดท้ายให้พี่ดนัย ให้เคล็ดลับการเป็น PR ที่ดีให้กับน้องๆยุคใหม่ PR ยุคใหม่ครับ
คือการเป็น PR ที่ดีอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต นะครับอันนี้ถือว่ามีความสำคัญก็คือว่าความจริงใจนะครับในการที่เราจะได้ติดต่อคบหากับเพื่อนๆในวงการสื่อมวลชนตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่าแน่นอนครับทุกอย่างมันมีขึ้นแล้วก็มันก็มีลง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีความตรงไปตรงมา มีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรก็ตามที่เราสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้มันเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะทำให้คนที่อยู่ในสายงาน PR นะครับก็สามารถที่จะแบบว่ารักษาเอาไว้ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีที่มีกับสื่อมวลชนแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันมาจากข้างในเลยข้างในของเราเนี่ยเราต้องจริงๆภาษาธรรมะเราเรียกว่าจิตเดิมแท้เนาะ
ครับ
คือจิตเดิมแท้ก็คือความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยมันต้องไม่มีอะไรที่มามีความเคลือบแคลงมีอะไรที่แฝงอ่ะเราต้องมีความจริงใจตรงนี้สำคัญมากแล้วความจริงใจของเรามันจะเป็นประตูที่มันจะเปิดออกไป นะครับให้เรามีสัมพันธภาพที่ดีนะครับกับเพื่อนๆในวงการสื่อมวลชนเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องสำคัญนะครับบางท่านอาจจะแบบอยู่ไม่ได้อาจจะไปประกอบอาชีพอื่นแต่ยังสามารถเป็น เพื่อนฝูงกันได้ที่เราสามารถจะคบหากันต่อไปได้ถือว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากสัมพันธภาพเนี่ยมันสำคัญกว่าทุกสิ่งมันไม่ใช่ว่าเราต้องแบบว่าคบหากันแล้วมันมีแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวมันไม่ใช่ครับ
และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับกับชีวิตของพี่ดนัยเองนะครับกับข้อคิดดีๆของการเป็น PR ที่ดีด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดนัย จันทร์เจ้าฉายครับขอบคุณมากๆครับพี่ดนัยครับ
ขอบคุณครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมและพี่ดนัยนะครับแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ